RECAP เจคพีค็อกประเดิมสังเวียน ONE ไฟต์แรก
วงในนี่มีไล่แขนกันด้วย โอ้ เนี่ยครับคุณพ่อโอ้
ก่อนรับชมคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานให้เราด้วยนะครับ เจคพีค็อกกับการประเดิมการต่อสู้ครั้งแรกในฐานะนักกีฬา ONE ซึ่งเจ้าตัวถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ ในฐานะนักสู้ที่ข้ามผ่านอุปสรรคทางด้านร่างกาย และสามารถไต่เต้าก้าวขึ้นมาสู่เวทีระดับโลก ซึ่งเจ้าตัวประกาศแล้วว่าไฟต์นี้จะเป็นการเปิดตัวที่ทำให้คนทั้งโลกรู้จักเขาดีขึ้น
เกี่ยวครับเกี่ยวแล้วก็ยังไงหวดอีกทีนึงครับโอ้โห
ผมรู้ว่าผมเกิดมาเพื่ออยู่บนสังเวียนที่ยิ่งใหญ่ ผมเกิดมาเพื่อการแข่งขันที่ดีที่สุด อย่างหนึ่งที่คุณควรรู้เกี่ยวกับผม คือผมเป็นคนชอบสร้างความบันเทิง ผมสามารถสู้และสร้างความบันเทิงไปพร้อมๆกัน นี่คือสิ่งที่ผมจะทำในวัน
ลูกครึ่งแคนาดาและ
ครับคุณพ่อเป็นนักบอลครับ เกี่ยวครับเกี่ยวแล้วก็ยังไงหวดอีกทีนึงครับโอ้โห
P C starting to pick the pace up here in the second round. Shinjo as well, throwing some leather, get a rhythm. Constantly on the back foot.
โคฮิอิชิโจจากญี่ปุ่นนะครับยี่สิบหกปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรหนึ่งร้อยสี่สิบสี่
ต้อง
อืม
เนี่ยครับความเสมอภาคเป็นหนึ่งเดียวใน
ตลอดการชกทั้งสามยก ทั้งคู่สาดอาวุธกันอย่างดุเด็ดเผ็ดมัน จนถึงขั้นน้ำแดงแตกกันเลยทีเดียว ก่อนที่สุดท้ายพีค็อกที่เปิดตัวต่อยครั้งแรกในรายการนี้ จะเอาชนะคะแนนไปได้แบบเอกฉันท์โดยลีลาการออกอาวุธและการยืนมวยที่สวยงาม ทำเอาแฟนมวยสุดฮือฮาและชื่นชมกันยกใหญ่ และตัวแอดมินเองก็ขอชื่นชมเขาจากหัวใจจริงๆครับ จะรอดูเขาอีกในไฟต์ต่อๆไป และก่อนจะจากกันไปในวันนี้ แอดมินขอวอนมือน้อยๆ ของพี่ๆน้องๆคอมวย ช่วยกันกด Subscribe ให้แอดมินด้วยนะครับ คนดูคลิปแอดมินหนึ่งคลิปมีแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เองที่กด Subscribe ให้เรา ปวดใจมากเลยครับ